โอ้โฮ ทำงานหนักขนาดนี้เอาเงินเก็บไว้ไหนครับพี่เซ้นต์
ครับผม อยู่ที่ซีรีส์เลยครับ
โอ้โฮ
<laughs> จากที่บอกครับว่าทฤษฎีสีชมพูได้ถึง 3 เรื่องเลย เป็น Mega Project
อืมหลายคน
ครับ ตอนแรกอะครับอยากทำซีรีส์อะไรที่เป็นบู๊ก่อน โจทย์มันมาบู๊ก่อน แล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากทำพีเรียดด้วย
เออ
ก็เลยเอาจะมา mix กัน เพราะมันจะมีย้อนอดีตแล้วมันก็มีความเรื่องแบบครุฑกับนาคอะไรครับ
อา อา
มีความแฟนตาซีเล็กๆ
อา
มาเลยเป็นการผสมระหว่างแบบบู๊ดราม่าแอคชั่นที่เป็นแบบว่ามีความแบบแฟนตาซี
เออ
แล้วก็มีความพีเรียดเล็กๆ
อืม
ในเวลาย้อนอดีตชาติอะไรเงี้ย
เออ เออ
ก็ตอนแรกคุยกับพี่เชนเลยว่าเราเคยคุยกันประมาณแบบประมาณ100 ล้านโปรเจกต์ ว่าอยากจะทำอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่แต่ก็แบบ
เออ ๆ ๆ ๆ
เราก็คุยกันว่าเราจะไปหาเงินทำอย่างไหนตอนแรกทำลางสังหรณ์ก็คิดเอาไว้ว่าแบบแบบงบตรงนี้เราจะไหวไหมจัดการอะไรยังไงอะไรเงี้ย
อือ ๆ
พอดูปุ๊บเอ๊ะทำไมมันเริ่มมาขึ้นเรื่อยๆเอ๊ะ
เออ
มันเริ่มเยอะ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 จนตอนเนี้ย อย่างที่บอกกันหลายๆคนถามว่าแบบงบเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จากที่บอกครับว่าทฤษฎีสีชมพูได้ถึง 3 เรื่องเลยแอบช็อกครับ
มันเออ <laughs>
ผู้จัดช็อกผู้จัดแบบโอ้ว้าว
ใช่ไหม
ความรู้สึกแรกตอนแรกดูบิลตอนแรกที่แบบทำก่อนประเมินราคาเอาไว้อีกราคาหนึ่ง
เออ
การที่แบบที่คิดเอาไว้ในใจ แต่พอเริ่มคุยกับทีม
อืม
มันต้องมีนู่นนี่นั่น
อืม
เอ๊ะ งบเริ่มไปละ
เริ่มบานแล้ว
เริ่มตอนแรกมันมาแบบเท่าหนึ่งไม่เท่าไหร่เราก็แบบเอ๊ะไม่เป็นไรก็อันนี้คือยังไม่ถ่ายทำอะไรเลยนะแค่ประเมินกัน
อืม เออ
ช่วงแรกเราจะเป็นช่วงประเมินราคากันครับว่าเราจะใช้เงินเท่าไหร่ในการทำ
อา อืมๆ อืม
ไม่เป็นไรทำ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 เราคิดอย่างเดียวครับ เราอุดมการณ์คือเราอยากยกระดับของซีรีส์วายของเราให้แบบ worldwide เราอยากทำซีรีส์วายไทยของเราเนี่ยให้แบบหลายๆคนได้เห็น
เออ อืม
production ของไทย
อืม
แบบความเต็มที่คุณภาพอย่างที่ทุกคนที่เห็นว่าปกติเราจะไม่ค่อยเห็นการเป็นละครหรือซีรีส์ที่เป็น long shot ยาวขนาดนี้
ใช่ อาใช่ วัน
ทั้งหมดคือ long shot นะครับไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นอย่างที่เห็นกล้องโยกปุ๊บแค่บันไดผ่านขึ้นแล้วกลับมาหาอีกตัวนึงคอหนึ่งเลย
อาใช่เออ เออใช่ เออ
ทุกอย่างเราอยากทำแบบยิ่งใหญ่จริงๆอยากแบบปังๆจริงๆ
อืม
อย่างที่บอกนี่คือลางสังหรณ์ครับ เป็นซีรีส์จาก Idol Factory ที่เป็น Mega Project
อืมหลายคน
ครับ อ๋อส่วนใหญ่คุยกันพอคร่าวๆครับ
ขนาดไหน อา
แต่ว่าอย่างเห็นคร่าวๆเมื่อกี้พอไป location นี้กลับบ้านมาคิดอย่างแรกเลยคือว่าล้างจมูกเราจะดำหรือเปล่า
<laughs>
จริงๆแล้วเราเชื่อไหมว่าแบบก่อนขึ้นรถอะตบตบเสื้อกันเล่นๆอะมันออกมาเป็นฝุ่นดำๆแบบ
เออ เออ
ฟุบขึ้นมาอย่างเงี้ยใช่ว่ามันตึกร้างครับตึกร้างซึ่งมันก็แบบโอ้ถ่ายทำกันแบบว่าแบบทั้งวันสนุกสนานกันมาก
เออ อืม อืม
ต่อมาครับมีต่อมาตั้งแต่แบบต่างชาติเองไทยแลนด์เองอะไรเงี้ยครับมีพูดคุยกันทั้งสปอนเซอร์เองครับก็ขอบคุณทุกๆท่านครับแต่ตอนนี้ยังรับสปอนเซอร์อยู่นะครับรับพันชื่นครับใจชื้นครับ
เออ อืม อืม ใจ มันใจ
แต่ก็อาจจะยังไม่ถึงงบ
<laughs> เออ
แต่ก็เออเรามีนิดนึงแล้ว
เออ อาถือว่าก็
ใช่ครับ น่าจะประมาณปลายปีนี้ครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ
เออ
แต่ว่าถ้าแบบจะลองดูเรื่องสล็อตเวลานู่นนี่นั่น
อืม
ตอนนี้ยังไม่ตายตัวครับ แต่ว่าคร่าวๆก่อนว่าเป็นปลายปีนี้ครับเหมือนกันครับตอนแรกจริงๆ
ปั้นด้วย
เรามีการเวิร์กช็อปกันก่อน เวิร์กช็อปกับคุณครูเองก่อนอะไรเองแล้วก็มีการไปเวิร์กช็อปการแสดง
อืม
แล้วก็มีเวิร์กช็อปบู๊ด้วยนะครับ คือปกติเราไม่เรียนส่งไปเรียนบู๊อย่างเดียวนะ เราเรียนไปส่งไปเรียนกับหน่วยซิลจริงๆด้วย
อา เออ
ใช่ครับ มันก็เลยทำให้แบบเป็นการเรียนไปเรียนยิงปืนเอง ใช่ไปเรียนยิงปืนหลายๆคนอาจจะได้คลิปเบื้องหลังเองอะไรครับ
อืม
พี่นิวช่วยมาสอนให้ ใช่ครับพี่นิววงศกร
อา
มาช่วยสอนยิงปืนให้ด้วย
ไปลงหน่วย SEAL เลย
ไปลงหน่วยซิลคือไปเจอครูครับ แล้วก็
เออ
ไปไปมาเอาครูคนนั้นคือพี่นิว <laughs> อะไรเงี้ยครับ
ก็ถือว่าก็
อะไรเงี้ยครับใช่ก็เลยเป็นการที่แบบว่ารวมๆแล้วเราก็แบบเรียนกันประมาณ 5-60 คิวเลยอะที่เราคำนวณกัน
อืม อืม อืม